เมื่อกี้กลัวทำไม
มันงง มันงงอยู่บอก
เมื่อกี้งงอะไร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยว้าวว้าว ฮึบฮึบฮึบเฮ้ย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 ฮัดฮัดโดนแน่เอาจ้ะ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 
บุ้งกี่บุ้งกี่บุ้งกี่
เออป๊อปงงเหรอ ป๊อปงงเหรอเอ๊ะเขาทำอะไรป๊อปวะ
บุ้งกี่เสียงเสียง
เมื่อกี้ก็อยากหยอกเมื่อกี้ก็อยากหยอก
เนี่ยที่มันร้องมันเรียกบุ้งกี่
ฮึบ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 
ตีหัว
ตีหัวเด้อ ตีหัวเด้อจ๊ะจ๊ะ มุกี้อยากเล่นกับป๊อปป๊อเหรอ เหรอมุกี้อยากเล่นกับป๊อปป๊อเหรอ ป๊อปป๊ออยากเข้าบ้านแล้วเพราะว่ามุกี้ มุกี้จะเล่นกับป๊อกป๊อกก็เลยจะเข้าบ้านนะคะ อ้าว
เดี๋ยวไหนมันจะยับมันไปสู้กับทาง
จะแกล้งป๊อปป๊อจะแกล้งป๊อปป๊อดีกว่าจะแกล้งป๊อปป๊อดีกว่าไปไปเฮ้ยเฮ้ยเขาดิเมื่อกี้นี่เฮ้ยเฮ้ยเขาเข้ามอเตอร์ไซค์แล้ว เฮ้ยอ่ะ
ไหน
เฮ้ยเฮ้ย ซื้อขนมจีน
มีจีนใต้ตู้
ปลาทู
เสียแล้ว
ไม่มันนานแล้วซื้อใหม่ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะทำอะไรเขาจะเปิดประตู เฮ้ยเฮ้ย แอจะไปเปิดประตูแล้วนะ แอจะไปเปิดประตูแล้วนะ เขาจะไปเปิดประตูแล้วนะ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาจะไปเปิดประตูแล้วนะ เปิดประตูแล้ว วันนี้ที่รอคอย
ไปไหน
หนูจะไปขี้แป๊บนึงอ่ะไปขี้แป๊บนึงแล้วกลับบ้านนะ นะ
ไม่ตามตีนะ
ห้ามตามนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใส่ใส่เขาแล้ว
วาย ไปแล้วมันไปฝั่งนู้นแล้ว
มัน
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเลย กลับมาแล้วนะกลับมาแล้วกลับมาแล้วนะป๊าป๊า เอา เลิกดีใจแล้วเหรอกลับมาแล้วแล้วกลับมาแล้วกลับมา บ๊ายบายบ๊ายบาย กลับมาแล้วแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วแล้วกลับมาแล้วไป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 เข้าบ้านเข้าบ้านเฮ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเฮ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน